จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2567 โดยเน้นให้ทุกภาคส่วนนะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ช่วงเช้าวันที่ 26 มิถุนายน 2567 ที่โดมอเนกประสงค์วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายปรัชญา เปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2567 พร้อมอ่านสารและนำกล่าวคำปฏิญาณตน ประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน 2567 และมอบเกียรติบัตรรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่น ระดับรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 2 และระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 ให้แก่สถานศึกษาที่ผ่านเกณฑ์การประเมินผลงานดีเด่นจำนวน 19 โรงเรียน และมอบใบประกาศหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน 11 แห่ง โดยมีคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลพบุรี ชมรม To Be Number One หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน ผู้บริหารสถานศึกษา คณาจารย์ นักเรียน นักศึกษาเข้าร่วม ทั้งนี้จากมติการประชุมใหญ่องค์การสหประชาชาติเมื่อเดือนมิถุนายน 2530 ได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยประเทศไทยได้ถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์ที่จะร่วมกับประชาคมโลกในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โดยมีหน่วยงานองค์กรภาคีที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน ร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2530 จนถึงปัจจุบัน นอกจากนั้นนโยบายของรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างความรับรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่ประชาชน โดยเน้นให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาคมโลก ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อหยุดยั้งปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน
ฉันเคยประสานเสียงบรรเลง ขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานกระแทกลมใจ ไหลลามมาแสงทองส่อง ฉันเคยมองจ้อง ฟ้าเรือรำไร ลมโบกโบยมา ใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมา แต่กลางฤทัยคนไทยประสานเสียงกัน ดอกไม้วันอวนอยู่และคนบนทางโอ้ในยามนี้ กันมาแสงทองนวลของพลึบพลางแสงเพลินอุราสำราญ หวนลมเป็น มาแต่รังนอนโอ้เธอชิดชม ยิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับเขา สอดคล้องกังวาน สาบสานจับใจ และยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันเคยบอกเจ้า ฟ้าเรือรังเรือ ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอชาติไกล ตะวันจะมา เปิดเพลินฤทัยฟังเพลงประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนกลิ่นให้คนบกจาง โอ้ในยามนี้ เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินถกมาแต่รังนก โอ้เธอชิดชมลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบสานจับใจ
กราฟิกเป็น